สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการแนะนำพระดีพุทธคุณเด่นราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีรูปถ่ายยุคเก่านะครับ ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านเสาะแสวงหามาบูชาเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่ารูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่เป็นรูปถ่ายยุคเก่าที่น่าสะสมมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ และยังพอหามาเช่าบูชาได้นะครับ ก็คือรูปถ่ายหลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ารูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปถ่ายขาวดำนะครับ รูปหลวงพ่อลีครึ่งองค์นะครับ เป็นรูปถ่ายขาวดำผิวประหลอดเลยนะฮะเห็นไหมฮะไม่แน่ใจว่าดูชัดชัดไหมครับต้องบอกต้องดูใกล้ๆนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นยันดวงนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังเป็นยันดวงนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นยันดวงนะครับ แล้วก็แล้วรอบยันดวงเนี่ยจะเขียนคำว่าอรหังพุทโธอิติปิโสภัควานนะมามิหังนะครับ ท่านพ่อลีนะครับเห็นไหมฮะลือศักดิ์วงเล็บเล่ชูแสงกิจพิมพ์แจกเป็นธรรมทานนะครับ พิมพ์ที่เฉลิมมงคลการพิมพ์นะครับ โทร สอง เก้า สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับรูปนี้เก่าถึงยุคนะครับ ต้องบอกว่าเก่าถึงยุค แล้วก็เป็นรูปที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับรูปถ่ายขาวดำของหลวงพ่อลีนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ารูปนี้ท่านถ่ายตอนไปก่อนไปจำพรรษาที่ประเทศอินเดียปี สองสี่เก้าสาม นะครับ ต้องเป็นต้องบอกว่ารูปถ่ายนี้เป็นรูปถ่ายเก่า ซึ่งได้มีการก๊อปปี้กันออกมา แล้วก็นำมาพิมพ์เพื่อแจกจ่ายเป็นธรรมทานนะครับ ต้องบอกว่าหลวงพ่อลีท่านเป็นพระที่ผู้คนในจังหวัดสมุทรปราการและคนที่สะสมพระเครื่องหรือในหมู่ของคนที่สักการะบูชาของท่านเนี่ยจะรู้ดีว่าท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือมากๆรูปหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ใครมีโอกาสก็แนะนำให้ไปที่วัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อกราบหลวงพ่อลีสักครั้งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้แนะนำให้ทุกท่านเสาะแสวงหามาบูชาจริงๆครับสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขอบคุณครับ